วันนี้สองกูรูครับคุณวรุษวิเศษสิงห์อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและคุณสุประชัยจีวอุดมทรัพย์ครับสองผู้บรรยายของเราได้วิเคราะห์ว่าทีมสาวไทยเนี่ยมีโอกาสจะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ไม่ยากนะครับแม้ว่าสถิติห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยไทยอาจจะเสียเปรียบหน่อยคือเราชนะเขาแค่สอง
ครับ เออ
แพ้เขาถึงสามครั้ง
ครับ
แต่เกาหลีใต้ในเนชั่นลีกฮะสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะฮะถือเป็นชุดใหม่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ลงแข่งขันรายการนี้ที่เกาหลีใต้ก็แพ้แปดนัดรวดนะฮะ
ตัวหลักๆเขาไม่มีเลยฮะ
ใช่ครับคือทีมเกาหลีใต้ที่ลงนัดนัดเนี้ย
ครับ
วอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสองเนี่ยแพ้แปดนัดรวดไม่มีคะแนนรั้งอันดับสิบหกสุดรั้งอันดับสิบหกท้ายสุดของตารางซึ่งเป็นผลมาจากไม่มีผู้เล่นตัวหลักอย่างกัปตันคิมที่อำลาทีมชาติไปแล้วด้วยนะครับด้วยฟอร์มของทีมไทยที่ผู้เล่นตัวหลักๆกลับมาครบ กูรูฟันธงครับไทยจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้แบบสามเซตรวด
ครับ
คว้าสามแต้มได้แน่นอนครับ
Full team นะเน้นนะ
อืมอืม
โอกาสที่จะเก็บสามแต้มเต็มอ่ะผมว่าไม่ยาก
ก็ไม่น่ายากคิดว่าน่าจะได้น่าจะออก
อืม
สามศูนย์ ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆ
อืม
แล้วน่ะตัวทำแต้มของเขาอ่ะถ้าดูตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่สามตัว ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวชัวร์ซึ่งอ่ะผมว่าก็ด้วยประสบการณ์อ่ะผมว่ายังสู้ผู้เล่นไทยไม่ได้
คิดว่า
เพราะว่าอ้าว
น่าจะไม่ได้
แล้วจริงๆไอ้สามคนที่เรา
ย้ำนะครับวันนี้ร่วมชมและเชียร์กันแบบสดๆนะครับทางหน้าจอช่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีเป็นต้นไปไทยเจอกับเกาหลีใต้ชมและเชียร์ทางหน้าจอช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้ห้ามพลาดครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้